โน่สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว โน่ครับสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดี FC ก่อนเร็ว โตโน่มันกินอย่างน่า199 บาท วันนี้วันสุดท้าย199 บาท เออหรอเขากินไอติมหรอวะเอ้ามาเลย <laughs> โน่ อะไรนะ
ครับ
199 บาทสุดคุ้ม โปรวันสุดท้าย โตโน่เลยมาปาร์ตี้
ดูงี้มาซื้อข้าวมากินดีกว่าเช้า
เขาไม่รู้เนาะว่าพ่อจะมาด้วยเนาะ ถ้าเขามาสองคนเขาก็จะเอาไปกินที่ห้อง
คุณเจ้า
ชนแก้ว
นี่เอา
โอ้โห โตโน่ เอาหลอดมาเพิ่มอันนึงนะ อ๋อจำ199 บาท ได้7 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7ได้ใหญ่7 ชิ้นไก่ป๊อกอีก ไก่ป๊อกอีก
เอาไว้
กินมาเบิร์ดเขาห่อไห่จ้ะไอ้กินมาเบิร์ดไห่เขาห่อไห่เมื่อกินอยู่บ้านเนาะลุงเนาะ เอาไปจับกับข้าวเหนียวเนาะ ถูกขับก่อนแล้วถูกขับก่อน เอ้ยเก่งแต่ว่า เฮ้ยมันสีสั้น มันถ่ายแต่ไกลก็พอละ KFC 199 บาท อิ่มหมดครอบครัว โตโน่ โตโน่
ตำมองโน่โน่ไม่โน่โน่ ตำมองตำมอง
ไหนอันไหนให้แม่ อันไหนให้แม่ โอ้ตัดแล้วก็กิน โอ้จำน้ำจิ้มก็เป็น ได้เฟรนช์ฟรายใหญ่2อัน นี่ได้จ้ะ ได้เฟรนช์ฟรายใหญ่2อัน ได้ไก่ชิ้นใหญ่7ชิ้นได้ไก่ป๊อปอีก7ชิ้น กินด้วยพรีเซนเตอร์น้องโตโน่วันสุดท้ายของ KFC วันสุดท้ายของโปร
เอากิน
อร่อยไหม ไหนหันหน้าใส่กล้องดิอร่อยอ่ะ พูดดิอร่อยไหม
อร่อย
ฮะ